สวัสดีครับ พบกับ line rangers นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคครับ ดึงศักยภาพเลเวลสามครับ อ่ะเราจะเล่นเวลสามยังไงนะ เราจะดึงศักยภาพออกมาให้มากที่สุดนะครับ อันดับแรกเลยครับเลเวลสามนี้ทำได้ไม่กี่อย่างนะทุกคน เนี่ยเวลสามแบบนี้นะ เนี่ยเลเวลสามป้ายสีเหลืองนะครับ โอเค ไปแตะป้ายนะ เนี่ยครับ คือเราเล่น stage หลักอะไรไม่ได้ครับทำไมต้องเวลสามนะครับ เพราะว่าค่าเวลหนึ่งเวลสองเนี่ยมันต้องไอเกมมันก็ให้เราแบบว่า อันนี้เว้ยอันนี้เวลสามป้ายเหลืองนะเขาเรียกว่าอะไรวะ เกมให้เราแบบทดลองการเล่นน่ะ เข้าใจไหมอืม แต่เลเวลสามคือแบบเลเวลที่น้อยที่สุดแล้วครับน้องภาพไหมที่จะได้รับรางวัลนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ไม่เคยเห็นเวลสองแล้วเขารับรางวัลได้อะไรนะ คืออย่างนี้ทุกคนเลเวลสามเนี่ย มันดีตรงไหนรู้ไหม ก็คือสำหรับคนที่แบบขี้เกียจเล่นเกม แต่ว่าอยากสะสมตัวละครที่เราชอบ เข้าใจไหมครับทุกคน เออ อันหนึ่ง แล้วก็ เออมันเป็นฐานห้าครับ ฐานห้าคือว่ามันยืนห้าตัวอย่างเงี้ยภาพไหม แล้วเลเวลน้อยที่สุดเนี่ยห้าตัวอย่างเงี้ย ยืนห้าหนึ่ง ห้าอันห้าตัวเนี่ย เออ แล้วเราสามารถขึ้นเก้าดาว max ได้ด้วยนะครับ คือผมก็บอกไปแล้วแหละ วิดีโอเนี่ยเป็นหลายเดือนแล้วนะ อืม แล้วก็เราเล่นตรงไหนได้บ้าง อันดับแรกเลย ไอ้กบเขียวๆเนี่ยสำคัญไหม ก็สำคัญทุกคน เอาไว้ผสม ranger นะ เอาไว้ผสม ranger วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะ ก็คือเราไม่ได้เคลียร์ stage หลักหรอก ก็คือเอาไว้ผสม ranger คือส่งค่า F นั่นแหละเอาภาพไหมครับ อันดับสองคือตรงนี้ภารกิจเราสามารถได้ตั๋วกาชาฟรีด้วยนะ ภารกิจตรงเนี้ย ก็คือมันเรา login ทุกวันใช่ไหม เห็นไหม ผมได้ก็จะถึงเลเวลหนึ่งแล้วนะ เข้าใจปะอืม เนี่ยแล้วก็ไปภารกิจประจำสัปดาห์เห็นไหม ก็คือผม login สามครั้งต่อสัปดาห์เนี่ยผมก็จะได้ อันนี้สี่ร้อยใช่ไหมปึ๊บ เห็นไหม เนี่ย login สามครั้ง เนี่ย คือเดือนหนึ่งมันมีสี่ใช่ปะสี่สัปดาห์ใช่ไหม อันนี้ภารกิจประจำสัปดาห์นะทุกคน อืม อันเนี้ยถ้าผมรับปุ๊บ ผมก็ได้ละภารกิจหนึ่ง ได้ตั๋วกาชามาฟรี แล้วก็พาร์ท เห็นไหม ตั๋วกาชาปุ๊บหกใบเลย เห็นไหมครับทุกคน เลเวลสามมันสามารถทำ quest ได้ด้วย บางคนยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า login ทุกวันมันได้ของรางวัลตรงนี้นะ นี่ อันนี้ อันนี้พอครับ ไม่จำเป็นต้องมาเก็บก็ได้ อีกอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งมันไม่ครบเลขสองอยู่แล้ว ภารกิจหนึ่งสามารถ อ๋อ แสดงว่าทำ ทำพาร์ทได้ อ้าว ใครเติม มันก็ต้องได้ป้อมฟรีสิ แต่ว่าผมเวลสามมันเติมได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็ไม่เคยเติม <laughs> ถ้าเติมมันต้องเล่นเกมหรือเปล่า มันต้องเป็นเลเวลสี่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ เออ อันนี้ อันนี้ เพราะผมเล่นสายฟรีนี่แหละ ผมว่ามัน ไม่รู้ว่าผมภูมิใจนะ <laughs> ผมเล่นสายฟรีมัน มันยากดีเข้าใจไหม มันได้มาอะไรยากๆแล้วมันแบบภูมิใจอ่ะ เออ ส่วนตัวนะ ผมชอบเล่นสไตล์นี้นะทุกคนไม่ว่ากัน เออ ทีนี้ ตัวกาชาเราทำอะไร ป้ายเหลืองเนี่ย คือเปิดตัวละครที่เราชอบ อันนี้ผมได้อันนี้แล้วนะ ผมเหลือ อ่ะ ผมจะเปิดตู้นี้แล้วกันนะ ถ้ามันจะออกทุกคน ห้าตัวหรือเปิดครั้งหรือสองครั้งก็ออกเลย ปีหนึ่งมันออกประมาณกดห้าตัวแล้วออกอะ ผมว่าอย่างน้อยก็ปีละตัวก็ ก็ ก็ผมว่าได้นะ ผมว่านะ รอบพลโบนะ ปีละตัวนะ ถ้ามันจะได้คือห้าตัวมันออกเลย ถ้าไม่ได้คือ เปิดเป็นร้อยตัวมันก็ไม่ออกทุกคนเหมือน ไม่รู้ว่าผมว่าเกมมันล็อกไอดีเราหรือเปล่า <laughs> อันนี้เดานะ ไม่มีความรู้เหมือนกัน อืม ก็ประมาณนี้ เอาตัวฟรีนะครับ เปิดตัวละครได้ปุ๊บใช่ไหม อ่า แล้วก็ตรงนี้ ไปที่ข่าวสารนะ เห็นไหม เรากดสีแดงๆเนี่ย ล็อกอินนะ เราเข้าเกมมาเงี้ยมันล็อกอินอัตโนมัติ แล้วก็ตรงนี้ ล็อกอินนะ เห็นไหม ปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่ของรางวัลเวลสามนะครับ เนี่ย คือเราล็อกเช็คอินทุกวันเข้ามาเกมนะครับ เนี่ย เห็นไหม เราได้ของตั้งเยอะ เห็นไหมทุกคน เนี่ย ได้กบเขียวทำเก้าดาว max ก็ได้ ก็คือไม่ใช่ขึ้นเก้าดาว คือมัน คือเลเวลสามทุกคน มันหาตัวละครอะยาก เข้าใจปะ คือสมมติว่าเราขึ้นเก้าดาวปุ๊บใช่ไหม ผมมีเก้าดาวอยู่ตัวหนึ่ง ถ้าเราจะทำให้เป็น max เนี่ย มันต้องใช้ตัวละครยัดเยอะๆอะ เนี่ยเห็นไหม เก้าดาวอะ อันนี้กบเก้าดาวผมก็มีสามตัวแล้ว อืม ประมาณนี้ทุกคน วัตถุขึ้นเก้าดาวอะไรผมก็น่าจะรอบ สิบเอ็ดจุดห้า น่าจะทำได้ เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะ เลเวลสามครับ สำคัญนะครับ แล้วก็เห็นไหมของขวัญตรงเนี้ย ก็คือเรา เรารับฟรีทุกคน เข้าใจไหมของฟรี แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึงนะ พิเศษตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะมีเนี่ย ถ้าใครขยันหน่อยก็มาดูได้ครับ ของฟรีทุกคน พวกเหรียญพวกอะไรทุกคน อันนี้ login นะ รางวัลจากการ login เห็นไหม เราก็จะได้อย่างเงี้ยทุกคนเก็บไปเรื่อยๆ เนี่ยของขวัญเนี่ยมันก็จะมีขนนกมีเหรียญมีกัวกาชาเงี้ย เห็นไหม อืม สมมติว่าผมกดนะ เดี๋ยวผมจะหยุดวิดีโอก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าผมไม่อยากให้โฆษณาเข้ามาในนี้ใช่ไหม ไม่อยากให้เสียงเข้ามา โอเคครับ โอเคครับ ผมดูโฆษณาเรียบร้อยแล้ว เนี่ย แล้วก็มารับรางวัลฟรีอย่างนี้ เห็นไหม ผมก็ได้เหรียญฟรีแล้ว วิธีหาเหรียญเวลสามนะ แล้วก็กิจกรรมใหญ่ๆพวก สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ย เราล็อกอินทุกคน มันจะมีแบบว่าอย่างนี้ คือหาเหรียญเวลสามทุกคนคิดดู <laughs> เอออันนี้คะแนนมิตรภาพนะ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหรียญก่อน โอเคครับ ทีนี้ อ่า ไปตัวอะไรได้ที่เป็นร่างอันต้า เห็นไหม ร่างอันต้าอย่างเงี้ย หรือตัวอะไรก็ได้เนี่ย เนี่ย ร่างอันต้านะ กดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ ส่วนนี้ตัวนี้แล้วกัน ผมอัปเกรดปุ๊บใช่ไหม ผมจะอัปเกรดนะ ปุ๊บ ทีนี้อันนี้ผมไม่ได้แบบจะขึ้นเก้าดาวให้ดูนะ คือผมจะไม่ให้ดูตรงนี้ ดูวัสดุของฉันเนี่ย หาตัวที่เป็นร่างอันตาก็ได้ เข้าไปดู กดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหม แล้วก็มาเช็คได้ เนี่ย พวก เนี่ย เห็นไหมเหรียญพวกเนี้ย อันนี้ สิบจุดห้า นะครับทุกคน สิบเอ็ด ปีผมได้เก็บไปไหมเนี่ย ผมแลกหมดละมั้ง เออ สามสิบห้า ล้านเลยนะ เออ ผมแลกไปหมดแล้วว่ะ ไอดีเนี้ย ผมแลกกลายเป็นเหรียญไปแล้วมั้ง หรือว่าผมก็ไป แลกพวกวัตถุตรงเนี้ย เอาไว้ขึ้นเก้าดาวพวกเนี้ย เออ <laughs> เห็นไหม ผมหาของพวกเนี้ย เนี่ย ผมแลกตัวเนี้ยพวกเนี้ยไว้ เออ เหรียญพวกเนี้ย ปกติมันสามารถขายได้หนึ่งเหรียญเท่ากับหนึ่ง หนึ่งแสนเห็นไหม เดี๋ยวผมจะขายให้ดูนะ ปึ๊บ เห็นไหม มันจะได้หนึ่งแสน ถ้าเราล็อกอินเขาจะให้ประมาณยี่สิบเหรียญอะไรประมาณเนี้ย เอาผ้าไหมครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขายนะ เก็บไว้ก่อน เออ มันจะมีคือแบบเขาแจกว่าล็อกอินเจ็ดวันเนี่ย ได้ครับวันละยี่สิบเหรียญอะไรประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ผิดนะทุกคน เออ การล็อกอินกิจกรรมต่างๆที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ย เหมือนรอบนี้ก็จะมีกบฟ้าใช่ไหม ที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย เออ กิจกรรมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนนะ ไปเช็คก่อน คือแต่ละเดือนมันก็จะมีมานะที่ผมสังเกตดู ล็อกอินใช่ไหม แล้วก็แตะเข้าไปเห็นไหม แบบเนี้ย ก็คือพอรอบ สิบเอ็ด ปีมันอาจจะเป็นพวกเหรียญเมื่อกี้เนี่ย ยี่สิบ เหรียญหรืออะไรไปก็ได้ก็ช่าง อาจจะมีกบเก้าดาวก็ได้ อาจจะเป็นกบ hyper ก็ได้เข้าใจปะ แล้วแต่รอบมัน เนี่ย แล้วก็ผมอาศัยเอาพวกนี้ทุกคนเก็บ อย่างเงี้ย เออ เวลสามนะ <laughs> อันนี้เก็บละเอียดเลยนะทุกคน วิธีหา ruby ก็ล็อกอินเหมือนเมื่อกี้นี่แหละ ก็คืออาจจะมีกิจกรรมล็อกอิน คือแล้วแต่เกมจัดกิจกรรมทุกคน เข้าใจไหม แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือส่งค่า F ส่งค่า F คือไปที่เพื่อน เหมือนเดิมครับ ส่งค่า F เพื่อน แล้วก็อันนี้เพื่อนของผมนะ เนี่ยผมก็ช่วยเหลือ หนึ่งคน สองคน สามคน เนี่ยผมก็ช่วยเหลือนะ สมมติว่าผมส่งไว้เอาทุกคน มันได้วันละห้าสิบคน ทุกคนใครขยันหน่อย ทีนี้ถ้าใครไม่มีเพื่อน อาจจะมีเนี่ย มีเพื่อนสี่ห้าคนก็เพิ่มตรงนี้ ไปกดคำว่าเพิ่มปุ๊บ แล้วก็อันนี้เพื่อนผมเต็มแล้วก็กดเพิ่มไปเลย แถวหนึ่งเนี่ย เพิ่ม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 ใช่ไหม ยี่สิบคนรับหนึ่งคนก็คุ้ม <laughs> แต่ว่าห้ามไปเพิ่มในไลน์นะ ห้ามไปเชิญในไลน์นะ เข้าใจปะ ผมกลัวเกมมันแบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันเนี้ย เออ เมื่อก่อนเหมือนเขาแบบว่า เออจะเพิ่มอะไรเนี่ย เพิ่มมั่วๆอย่างนี้ดีกว่าป่ะทุกคน ผมว่านะ เออ เขาเขารับก็รับไม่รับก็ไม่เป็นไรทุกคน แล้วก็ไปที่เพื่อนนะ แล้วก็ส่งเนี่ยครบห้าสิบคนต่อวัน ใครขยันหน่อยนะ ทีนี้เมื่อเราส่งปุ๊บเราไปรับตรงไหนค่า F ไปที่กล่องของขวัญ นี่ ปึ๊บ คะแนนมิตรภาพตรงนี้เห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็รับทั้งหมดไปเลย บางครั้งก็ส่งอีกอ่ะรับไปเลย อ่ะ ทีนี้เอาค่า F ไปทำอะไร เปิดกาชาครับทำเหมือนเดิมครับ เนี่ยเลื่อนลงมาเรื่อยๆปึ๊บ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะแนนค่า F สุดท้ายเลยนะทุกคน เกียร์ก็เปิดได้นะทุกคน เกียร์สองสามดาวหนึ่งดาวเห็นไหมเนี่ยมันจะมีสองถึงเจ็ดดาวแล้วก็เปิดไปเลยเนี่ย เปิดเนี่ย ก็ช้าหน่อยนะ เนี่ยผมทำให้ดูนะครับ แล้วก็ ปึ๊บเนี่ยแตะแตะเร็วๆแตะเร็วๆเห็นไหมได้ห้าดาวได้สองดาว เอาไว้ไปอัพ อืม อีกครั้งก็ได้เห็นไหมกดอีกครั้ง ผมมีพันสองด้วย แล้วก็รอหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปผสมกันเป็นซ้ำๆเป็นตัวมงกุฎทุกคน เห็นไหมได้หกดาวแล้ว นี่ โอเค ทีนี้ อ่ะ อุปกรณ์ฝั่งนี้นะ อุปกรณ์นี้ก็สุดท้ายเหมือนกัน เห็นไหมหนึ่งดาวถึงสี่ดาวใช่ไหม เออ อันนี้ไม่น่าก็ได้ทุกคน เอาแค่ ค่า F ตัว Ranger ดีกว่า เอา Ruby ไง เออ แล้วก็ไปที่ทีม แล้วก็ผสมกันทุกคน เนี่ย แต่ว่ามัน ต้องเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ มันจะได้แบบ มันจะได้คุ้มๆหน่อย เนี่ย จะได้แบบผสมได้เลเวลตรงนี้ขึ้นเยอะๆ เข้าใจปะ อืม ถ้าเป็นมงกุฎเนี่ย มันจะได้มงกุฎละ ห้า ruby เข้าใจปะ ก็ปกติแหละ เนี่ยสะสมตรงเนี้ย สมมติว่าผสมเสร็จปุ๊บใช่ไหม มันก็จะเก็บ ruby ตรงนี้ สมุดสะสมนะ ผสมให้มันเป็นรูปมงกุฎอะ เหมือนที่ผมบอกวิดีโอก่อนหน้านี้นะ วิธีผสมอะ ก็ยัดๆรวมกัน เฮ้ย ผมเก็บไปแล้วนี่ว่า อ่ะ สองดาวผมดูเห็นไหม คือผมได้ไปเยอะแล้วทุกคนเห็นไหม เนี่ย มงกุฎอะ ตัวละห้า ruby กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ <laughs> เยอะมากทุกคน ได้หลาย เพราะว่าเกือบเป็นพันเลยนะทุกคน แค่ผสมหลายๆตัว พวกสองดาว สามดาว สี่ดาวอะ เออ อันนี้สามดาว เนี่ย อารมณ์ประมาณนี้ทุกคน ก็ประมาณนี้ โอเค เล่นประมาณนี้ครับ เวลสาม วัตถุขึ้นเก้าดาว เดี๋ยวรอบ สิบเอ็ดจุดห้า ปี เดี๋ยวผมจะมาบอก แต่ว่าถ้าใครใจร้อนเลื่อนไปดูวิดีโอนะ เวลสามนะ เออ ก็จะเป็นรอบ สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ด ปีนะมั้ง เออ ผมบอกอยู่ว่าเล่นยังไง ขึ้นเก้าดาวยังไง วิธีหาของการแลกยังไง อะไรประมาณนี้ เอาภาพไหมครับทุกคน ประมาณนี้ เนี่ย สามารถทำเป็น hyper ได้นะ เนี่ย ตัวเนี้ย สามารถขึ้นเก้าดาว max ได้นะ เนี่ย สองตัวเนี้ย เนี่ย เอา ผมว่าเป็น hyper นะ มันเป็นสร้างสูงสุดไม่ได้ทุกคน ผมลองละ ผมเคยแลกไอ้พวกนี้นะ มันไม่มีตัวเนี้ย ไปแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ กิจกรรม สิบเอ็ด ปี สิบจุดห้า อะไรแบบนี้ มันไม่มีหนึ่งดาวทุกคน มันมีสองดาวขึ้น ผมว่าจะขึ้น hyper ไง เฮ้ย ผมว่าจะขึ้น ultra มันจะได้ไม่ต้องใช้กบชมพูไง ก็เราแบบสลับเป็น hyper เนี่ย มันใช้ตัวจุตินะ มันมีตัวจุติด้วยนะทุกคน เออ ผมก็บอกว่าให้แลกไว้อย่างละตัวเห็นไหม ผมมีอย่างละตัวแล้ว ทีเนี้ย ผมก็มาผสมเอา เห็นไหม ผสมอย่างเงี้ย ตัวซ้ำๆเห็นไหม เอากบแดงผสมเห็นไหม สี่ห้าตัวแล้ว แล้วก็หกตัวก็ได้เห็นไหม เป็นสิบตัวก็ได้ทุกคน เข้าใจไหม ขอแค่มีจอจุติหนึ่งตัว เออแล้วก็สลับเป็น hyper ปุ๊บแล้วก็เอากบชมพูไปยัด น้องภาพไหมครับ มันสามารถขึ้นเก้าดาว max ได้ด้วยเลยนะครับเวลสาม ประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเล่นนะเข้าใจไหม <laughs> ให้ผมเล่นให้ดูก็พอแล้วมัน มันเสียเวลามากผมอยากลองแบบว่าเลเวลน้อยที่ขึ้นเก้าดาวเฉยๆทุกคนที่ผมเล่นนะ เออ เข้าใจปะเลเวลสามสามารถขึ้นเก้าดาวได้อย่างเงี้ยเออผมจะลองทำเฉยๆ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้แหละทุกคนไม่ต้องเล่นตามก็ได้ทุกคนผมบอกเฉยว่ามันทำได้เฉยผมอยากทดลองให้ดูเฉยคนที่ติดตามช่องผมอะคือผมเป็นคนแบบ มันสงสัยมันขึ้นได้จริงเปล่าวะถ้าขึ้นได้มันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ อืม ประมาณนี้ โอเคเนาะพอเข้าใจเนาะวิธีเล่นผมก็เล่นประมาณนี้แหละหมดแล้ว อืม วิธีขึ้นเก้าดาวก็ไปเลื่อนดูนะของเลเวลสามอะผมก็ไม่ค่อยได้อัพลงนานละเพราะว่ามันก็แบบแค่เนี้ยคอนเซปต์เดิมทุกคน อืม โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะอย่าลืมไปเก็บตั๋วกาชาฟรีนะภารกิจแต่ว่าอันนี้มันก็ไม่ทันละมั้ง มันถ้าใครมาเริ่มทำมันก็แค่ พาร์ทแล้วก็ได้แค่ มันเหลือสองอาทิตย์เหลือสี่วันก็หมดแล้วเนี่ยมันไม่ทันหรอก นั่นแหละเหลือเดือนหน้าหรืออะไรก็นั่นแหละเหมือนเดิมเวลสามก็มาเอา เดือนหนึ่งได้หกตัวแล้วก็มา login ก็ได้หลายตัวอยู่นะอืม ตั๋วกาชานะ ผมไม่เคยดองกาชานะครับทุกคนผมเปิดเลยนะ ถ้ามันได้มันก็ได้เอง เนี่ยไปที่อ่า login ตรงนี้ใช่ไหมครับเห็นไหมมันจะมีห้าตั๋วกาชาตรงเนี้ย เออแล้วก็ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีเกมแจกมาอย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหมตั๋วกาชาเงี้ยเวลสามมันก็ทำได้เห็นไหมกดฟ้าเก็บอย่างเงี้ย แล้วก็เอา ruby ไปเปิดกดฟ้าก็ได้ถ้าเราผสม ranger ให้เป็นร่างสูงสุดอะ เออเปิดเกียร์ก็ได้ ประมาณนี้ทุกคน โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ อืม โอเคปิดละ <laughs> ครับสวัสดีครับ